สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของนักวอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีวอลเลย์บอลหญิง Nations League ประเด็นก็คือมันมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับทางกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบนะครับว่ามีซีเกมแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลชาย จากนั้นก็มีการแวะมาแซะเราเรื่องวอลเลย์บอลหญิงนะครับว่าประมาณว่าวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยก็เก่งแค่ในย่านอาเซียนเท่านั้นแหละพอไประดับนานาชาตินี่ไม่มีอะไรก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าส่วนหนึ่งของโซเชียลในกัมพูชาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ติดตามวอลเลย์บอลแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจเลยไม่รู้ว่าวอลเลย์บอลของเราเนี่ยเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่จริงๆแล้ว นักกีฬาของกัมพูชาซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกนักกีฬาวอลเลย์บอลของกัมพูชาเขารู้จักนักวอลเลย์บอลสาวไทยดีตอนที่ทางกิฟวิรวรรณซึ่งเป็นอดีตเจ็ดเซียนนะครับรวมไปถึงทางปลื้มจิตถินขาวได้ไปกัมพูชาเพื่อไปเชียร์น้องๆเนี่ยก็ยังมีแฟนๆวอลเลย์บอลหรือคนที่เขาชอบวอลเลย์บอลเนี่ยเขาผ่านมาเห็นแล้วเขารู้จักเขาก็เข้ามาทักทายแล้วก็บอกว่าชื่นชอบมานานแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกนะครับว่าวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยรู้จักกันดีแล้วว่าทำชื่อเสียงได้ในระดับนานาชาติเลยทีเดียวแต่ว่าประเด็นก็คือทางโซเชียลบางคน <laughs> อาจจะรู้อยู่แล้วว่าวอลเลย์บอลสาวไทยเก่งหรือ บางคนอาจจะไม่รู้จริงก็เลยมาบอกว่าเว้ยวอลเลย์บอลสาวไทยจะสักแค่ไหนเชียวเก่งแค่ไหนอาเซียนดังนั้นเรามาพูดถึงข่าววอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกสักนิดนึงเพราะช่วงนี้เป็นข่าวแล้วก็เป็นกระแสอย่างมากใครๆก็พูดถึงนะครับผมก็จะอยากจะทำเรื่องของกีฬาให้เราได้รู้จักกันสำหรับสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามนะครับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกไทยครับเมื่อวานเอาชนะแคนาดาไปได้สามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด หลังจากที่นัดแรกเราแพ้อิตาลีไปสองต่อสามนะครับก็ต้องบอกว่าทำให้โซเชียลกัมพูชาย้ำนะครับว่าบางคนที่เขาอาจจะไม่รู้จักวอลเลย์บอลสาวไทยถึงกับเงียบกริบเลยทีเดียวนะครับก็โซเชียลไทยก็เข้าไปบอกว่าเป็นไงล่ะรู้จักหรือยังว่าวอลเลย์บอลสาวไทยฝีมือดีมากน้อยแค่ไหนแล้วแน่นอนวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยมีแฟนวอลเลย์บอลที่ชื่นชอบด้วยที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลนานาชาตินะครับทางช่องวอลเลย์บอลเวิลด์ของ เอฟ ไอ วี บี ก็มีการทำไฮไลท์ของทางวอลเลย์บอลสาวไทยในนัดที่เจอแคนาดาก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลที่เขาชื่นชอบแล้วก็เคยสนิทสนมกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยรุ่นพี่ก็มาให้ก็เรียกว่ามาชื่นชมนะครับรวมไปถึงมีตุรกีด้วยเพราะว่าอาจจะมี นักกีฬาของเรานะครับก็คือเพียวแล้วก็บิบเนี่ยที่ฤดูกาลที่ผ่านมาไปเล่นที่ตุรกีก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลตุรกีด้วยนะครับที่มาชื่นชมรวมไปถึงแฟนวอลเลย์บอลชาติอื่นอย่างญี่ปุ่นก็มาชื่นชมครับแล้วก็ในย่านอาเซียนนี่แทบทุกชาติเลยยกเว้นกัมพูชานะครับก็มีทั้งเวียดนามอินโดนีเซียเท่าที่ผมเห็นนะครับมีบรูไนด้วยแล้วก็ขาประจำอย่างฟิลิปปินส์ดังนั้นนะครับก็ งานนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกอาจจะทำให้ทางโซเชียลกัมพูชาที่ชอบมาแซะนักวอลเลย์บอลสาวไทยว่าเก่งแค่ระดับอาเซียนนี่มีหงายเงิบไปตามๆกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ใครที่อยากติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลซึ่งคาดว่าหลายคนก็น่าจะได้ข่าวนะครับว่าเขาแข่งกันอยู่นะแล้วก็ถ่ายทอดที่ช่องเจ็ดสีสามารถตามดูได้นะครับหรือถ้าไม่ถนัดดูในในโทรทัศน์ก็ดูทางคอมพิวเตอร์เว็บไซต์ก็คือบักกะบูทีวีหรือแอปพลิเคชันซึ่งสามารถดูในมือถือได้ก็คือบักกะบูทีวีเช่นกันก็อย่าลืมติดตามครับวันนี้ไทยเจอโปแลนด์ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างหนักนิดนึงก็จะแข่งกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับผมอย่าลืมติดตามชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ